สามัคคีนะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ สำหรับประวัติของเอ็งกอนะครับเอ็งกอนะครับเป็นนักรบโบราณซึ่งมีที่มาจากเขาเหลียงซานนะครับส่วนใหญ่นักรบเอ็งกอจะเป็นคนที่มีฐานะดีที่ปล้นคนรวยไปแจกจ่ายให้กับคนจน การปล้นแต่ละครั้งนั้นเหล่านักรบเอ็งกอนะครับจะต้องอำพรางหน้าก่อนออกปล้นทุกครั้งเพื่อไม่ให้นายชั้นผู้ใหญ่รู้ ส่วนอาวุธที่ใช้นะครับมีเพียงไม้พลองกลองเสียงโห่ร้องและท่วงท่าการเต้นที่ทำให้เกิดความฮึกเหิมนะครับ และบัดนี้นะครับที่ท่านกำลังเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับคือที่สุดของนักรบเอ็งกอวังทองแห่งเดียวในจังหวัดพิษณุโลกนะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักรบเอ็งกอของชาววังทองด้วยครับ
พี่เผือกดิ ไหนพี่เผือกอ่ะ เนี่ยพี่เผือกอ่ะ
ขอเสียงตบมืออีกสักครั้งครับ